สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรอุษาพาเพลิน มื้อนี้หมกปลาใส่ปลาสะแงงเด้อจ้าหมกปลาใส่ปลาสะแงง กินข้าวเช้าด้วยกันอ่ะแล้วก็ปิดไฟ แล้วก็ ตำพริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ ใส่ปลาร้าใส่เกลือชูรสแล้วแต่ ชิมเบิ่งถ้ามันนัวเราก็ อันนี้แล้วก็ปิดฝาปิดหม้อ ปิดหม้อเนาะจ้ะเนาะ รอเดือด จ้า เรียบร้อยจ้า วันนี้อาหารเช้าค่ะ ตื่นเช้ามาจ้าเลาะเบิ่งสวนยางพี่น้องเอ้ย ทำกับข้าวไว้กิน พายุลงสองมื้อแล้วจ้า บ้านทรายมูล อำเภอบ้านดุง อันนี้คือข้ามไปสงครามไปนี่ก็แม่นคำชะโนดค่ะ ลูกหลานปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาปู่นาคย่านางเฮา <coughs> มื้อนี้มาอัปเดตตอนเช้าให้พี่น้องเฮา เห็นให้ ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง โอ้ยนี่กัน <coughs> อันนั้นพี่น้องเอ้ยฝนตกคักตกแน่ เบิดมื้อมื้อวานนี่ก็ได้มื้อคืนนี่ก็เบิดคืน <coughs> มื้อนี้ก็ย้านบ่อันนั้นอยู่ดอกก็ย้านเบิดมื้ออยู่เป็นลักษณะนี้ อัปเดตสถานการณ์ตอนเช้าพี่น้องอันนี้มาสวนยางออกจากน้ำท่วมแล้วก็มาสวนยาง มาถ่ายสวนยางให้พี่น้องดู ว่า ภาคอีสานเฮาก็ แบบนี้ล่ะเนาะ มีแต่น้ำกับปลาแค่นี้ล่ะ เฮ็ดหมกปลาพี่น้องเอ้ยตอนเช้า เฮ็ดอาหารกินคือหมกปลา เพราะว่าปลาลงกระดุ้ง ปลาลงยกยอยกสะดุ้ง ยกย่อพี่น้องเขาเรียกถ้าคนไทยเขาก็เรียกยกยอแต่คนอีสานเขาก็เอิ้นสะดุ้งนะคะ อันนี้เพิ่งดูพี่น้องสวนยางเพิ่นเป็นตาอ่อนซ้อนคือหยังนี่ ตาได้เงินคัก หมาแล่นนำก้นทืดทืด อันนี้ก็บ้าน หมู่ค่ะนาหมู่ เพื่อนเก่าแต่สมัยเป็นสาว เดี๋ยวนี้เขาก็ห่างก็มีเบิดเพื่อนเขาห่างเขามีเบิดเจ้าของทุกข์เพื่อนเพิ่นมี มีเรือนมีซานมีไร่มีนาสวนยงสวนยางมีธุรกิจประจำตัวเขาเจ้า เจ้าของผัดบ่มีหยัง ก็ดีใจมีแต่ลูกกับหลานก็แค่นั้นก็ดีใจก็มีความสุขแล้วพี่น้องเอ้ย ความสุขก็คืออยู่กับลูก ให้กำลังใจลูก ให้เขาทำงานแบบว่าบ่กังวล เดี๋ยวนี้ก็พี่ชายเลาป่วยก็เลยได้มาเบิ่ง ก็ลูกก็ เทิงอุ้มลูกไปเฮ็ดงานนำ พาลูกพาเต้าไปเฮ็ดงานนำ อิโตนพี่น้อง <coughs> อดเอาเด้อผู้ใดก็ได้เจอวิกฤตหยังเจอปัญหาหยังก็สู้ไป สู้ไปนำกัน สู้เพื่อความอยู่รอดของพวกเรา คือย่าอุษาน่ะยายย่าอุษายายอุษานี่ล่ะ คือช่องเพชรอุษาพาเพลินล่ะพี่น้อง เห็นเขาเจ้าเฮ็ด YouTube ก็ดีใจแหมเบิ่ง YouTube เขาเจ้าโอ๊ยจั่งแม่นมีความสุขเขาเจ้ามีหมู่มีเพื่อน เพื่อนทั่วประเทศ อันนี้คันเราเหงาเราก็นั่งคุยอยู่ผู้เดียวก็ เลยเฮ็ด YouTube มาเพื่อ ถ้าพี่น้องเพิ่นอิโตนสงสารเพิ่นสิกดให้ดอกติว่าซั้นว่า พอมีหมู่มีเพื่อนคุยทักทายมา เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดหยังบ่ได้เต็มที่ดอกพี่น้องคาหลาน รัก เขาเราก็ถิ้มเขาบ่ได้ดอกสงสาร แต่เราถิ้มเขาน่ะเราก็คิดเราไปไสเราก็ คิด คิดฮอด ย้านลูกยากย้านลูกลำบาก เราลำบากก็อย่าพี่น้องเอ้ยขออย่าให้ลูกเรากำลำบาก อย่าให้ลูกให้หลานลำบาก ช่วยเขาซะก่อน ช่วงที่เขายัง ยังยากอยู่ เนาะ ช่วงที่เขายังยากลำบาก จักหน่อยมันก็สบายดอกคนเรา เราเอาธรรมะเข้าข่มใน จิตใจเรานี่ล่ะ ผัวถิ้มผัวปา ปาก็ปาไปโลด เบิดกรรมเบิดเวรข้อยแล้วล่ะ ปาไปก็อยู่กับผู้ใหม่ บัดเจ้าสิตายมาผู้ใดสิเบิ่งเจ้า บรรดาพวกป๋าเมียนั่น เมียบ่ต่างกับทาสที่ซื่อสัตย์ คันเขาดีนำคันเขารักเขาแพงก็ตบตีตีค่าซ้อมเขาล่ะ จักมื้อหนึ่งกรรมมันก็นำทันพวกซ้อมเมียตีเมีย พวกเฮ็ด ให้เมียเฮ็ดให้บ้านแตกสลายขาด ถ้าเบิ่งบาดจุดจบของเขามันสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย จุดจบของเขา ถ้าเบิ่ง คือกัน จุดจบของคนทรยศ อยู่นำกันมาตั้งแต่เป็นพลทหาร สุดท้ายบั้นปลายชีวิตว่าเขาสิดูแลเจ้าของ เพราะว่าเจ้าของนั่นยามเขาเงินเดือนบ่เหลือ เราเป็นคนดูแลครอบครัว อะไรก็ได้ที่หาเข้าครอบครัวให้ครอบครัวมีอยู่มีกิน เขานั่นสบายเกินไปโพด แสดงว่าเขาน่ะบ่ได้รักเรา เขาหลอกใช้เราซื่อซื่อ ผู้ชายน่ะพี่น้องเอ้ย อย่าว่ามันรักเราเด้อ มันเห็นแก่ตัวมันหลอกใช้เรา ผู้ชาย ผู้ชาย แต่ว่าก็บ่ได้เบิดทุกคนดอก ผู้ชายบางส่วน ผู้ชายน่ะมันมีสี่ส่วนพี่น้อง มีแค่ส่วนเดียวที่มันรักเมียรักลูก สามส่วนน่ะมันทรยศทั้งเบิด คันผู้ใดทุบตีเมีย ซ้อมเมีย ตีเมีย ด่าเมียนั่น อย่าอยู่กับมัน อย่าเสียเวลาคือย่าอุษา อย่าเสียเวลา อย่าเสียเวลาคือยายอุษา อย่าปล่อยให้เวลามันไป ไปไกล เพราะว่าคันเขาตบตีเรา ซ้อมเรา ด่าเรา บ่เคารพพ่อแม่เรานั่น แสดงว่าเขานั่นบ่ได้รักเราแล้ว เป็นตัวอย่าง ขอเป็นตัวอย่างเด้อค่ะ ขอเป็นตัวอย่าง ยายอุษาขอเป็นตัวอย่าง ที่เฮ็ดให้เจ้าของเดินต่อบ่ได้ ญ้อนว่ารักเขา คิดว่าเขาสิรักเจ้าของคือเจ้าของรักเขา คิดว่าเขาสิมีความจิตใจเมตตาสงสาร ผู้ชายนอกจากกินอิ่ม นอนหลับกินอิ่มแค่นั้น แล้วก็ไปหาเล่นหาเที่ยว มันบ่ได้รับรู้ความทุกข์ความยากความลำบากคือเรา เราน่ะเฮ็ดจั่งใดสิ มื้ออื่นสิกินหยังน้อ มื้ออื่นสิมีเงินมาแต่ไสน้อให้ลูกไปโรงเรียน ให้ลูกซื้อกับข้าวให้ลูกกิน สิได้เงินมาจากไส แต่ไม่ แต่กับผู้ชายมันนอนโกนผู้ท่ามัน มัน มัน มันมีความสุข ตื่นยามมื้อเช้าลุกมากิน พี่น้องเอ้ย มันบ่มีความรับผิดชอบดอก ต่อเรา ขอจ่มแหน่เด้อพี่น้อง จ่มเพราะหยัง เพราะว่ามันทรยศเรา ผู้ชายน่ะ อยู่ด้วยกันมาสามสิบกว่าปีมันยังทรยศเราได้ คลิปนี้แค่นี้เนาะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จากช่องเพชรอุษาพาเพลิน กด กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ ถ้าสงสารย่าอุษา สวัสดีจ้า